สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณยายหนุ่ม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเขยอีสานใต้ทุกๆท่านค่ะ วันนี้คำแก้วก็มาตามต่อความฝันของคุณยายหนุ่มในงวดใหม่ค่ะ หนึ่งธันวาคมหกแปด เลขที่ผ่านมาคุณยายเข้าคลิปโค้งสุดท้าย คุณยายให้เลขสี่ห้าแล้วก็เน้นด้วยว่าชอบสี่ห้ามาก แล้วก็ออกสี่ห้าจริงๆสี่ห้าบนเนาะ
จ้าอืมสิ
ค่ะ คุณยายหนุ่มฝันแม่นมาหลายงวดมากๆค่ะ เป็นสุดยอดเลย
หวดสิบสิบเอ็ดหวดจนแล้วนี่แหละ
ค่ะ แล้วหลายๆท่านเขาก็คอมเมนต์มาว่าคุณยายหนุ่มคือนางเอกของช่องเขยอีสานใต้ ค่ะ ก็คือเลขแม่นต่อเนื่องยาวนานแล้วก็แม่นมากๆด้วยค่ะ
<laughs>
ก็วันนี้ก็มี เอฟ ซี ใจดีเนาะเขาถูกเลขแล้วก็ฝากเงินมาให้คุณยาย
แมน
ซื้อขนมซื้อนม
เออ
ค่ะ มี คุณพี่สมเดชคุณพี่ปริยา คุณพี่นุชคุณพี่พิชยา แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ไม่ประสงค์จะออกนามเนาะค่ะก็เดี๋ยวให้คุณยายอวยพรให้ที่คนที่ฝากเงินมาหน่อยค่ะ
อืม เอ อก็ให้เจริญรุ่งเรืองให้ถือหวยลอตเตอรี่เด้อให้เจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวยเด้อหวดต่อไปนี่
ค่ะสาธุค่ะ ขอให้ถูกหวยทุกๆงวดค่ะ
ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้
ค่ะใครที่ยังไม่ถูกเลขในงวดที่ผ่านมาก็ขอให้ถูกในงวดนี้เนาะ
อ งวดต่อไปนี่ละ
ค่ะ งวดต่อไปค่ะ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงดี
เนาะก็ยายก็บ่มีคำสิเว้าคือกันล่ะ
<laughs> ค่ะ คุณยายหนุ่มเขาก็ฝันแม่นมากๆ ก็มีหลายรอบแล้วที่คำแก้วถามว่าคุณยายชอบตัวไหนมากที่สุด คุณยายก็ชี้บอกตัวที่ชอบมากที่สุดนะหลายรอบแล้วแล้วมันก็ออกจริงๆเนาะ
อืม
ค่ะงวดที่ผ่านมาก็ชี้ใส่เลขสี่ห้า
อืม
ว่าความมักยายว่ามักสี่หาหลายกว่า
มักสิหาแห้ง
แล้วมันก็ออกอีหลีเนาะ
แม่น
ค่ะ แล้วงวดนี้ต่องวดคุณยายฝันหรือยังคะ
พันแล้วพันเมื่อคืนนี้เอง
ค่ะเบาเลยค่ะคุณยาย
พันเห็นบักเก่าๆนั่นล่ะบักเดช
ตะเดชงวดที่ผ่านมาก็ตะเดชเนาะ
เออ ตาเดช
ค่ะ
วันนี้ก็พันแต่ไปเกี่ยวเขาก็ตาเดชก็เกี่ยวไปล่วงนี่น้องหัวนอนบ้านก็เอิ้นน้องอีคำ
ค่ะ ค่ะ
มันเกี่ยวเขาไปเขามาละเอาป้าขอนเขาเขาเขาสิมุนเกี่ยวเขาก็ออกก่อนว่างเวิ้งนั่นมันก็เฮาจับป้าวางสิบอกกับบักเดชนั่น
อืม
บัดนี้ก็ว่าอย่าเอาตัวหน่อยมันนะเดชก็เลยว่า ยายยายยายเพิ่นว่า นี่มันมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งกับตัวใหญ่ซ้ำขาผัดไล่ออมอ้อยคือปลาดูหมู่เฮาตัวเคยเห็นบ่ปลาดู
ค่ะปลาชะโด
เออเออปลาสะดูน่ะก็จับเอาแล้ว เขาบักเดชน่ะเอาใส่ถุงปุ๋ยมาให้ยายหอบไว้
อืม
เออไปต้มมันยายเนาะบัดนี้เพิ่นว่าโอ้ยเดี๋ยวไปเอาเท่าก่อนเพิ่นว่าเอาเท่าไปก้อยต้มป้านี่ใส่ใส่ลาบป้ามันจังแซ่บบักเดชว่า ว่าเท่านี้บักเดชเพิ่นว่ามาหอนเฮือนแล้วมานั่งนี่ล่ะนางบักเดชเพิ่นเลยถามยายว่า
ค่ะ
ยาย ยายประมาณเบิ่งปลาตัวนี้เกิดได้จักปีบักเดชนั่นว่า
ค่ะ
โอ้เฮาบ่ฮู้ดอกเว้ยของอยู่ในน้ำเฮาสิไปฮู้ว่ามันเกิดได้จักปีเฮาเพิ่นเลยว่า ผมประมาณว่ามันได้สิบห้าปีบักเดชว่า ปลาตัวนี้บักเดชว่า
อ๋อ ค่ะ
ว่าเท่านี้ยายก็เลยบ่ตอบแม่นอยู่บ่เดช เฮาว่ามันสิอายุหลายกว่านั้น ยายเพิ่นเลยว่า ปะมันห้าสิบสามปียายผัดว่าจังซี่
อ
ต่อบักืเดช
ม ค่ะ
ก็เท่านั้นล่ะนางวันนี้พอใหญ่เพิ่นเพิ่นมาเอิ้น
อืม
ให้มาดังไฟเพิ่นมันหนาวก็ได้เท่านี้ตีนางเออ
อืมค่ะ
เออ ได้เท่านั้นตี
ก็ ก็คือรอบนี้คุณยายฝันเห็นคนชื่อเดชอีกแล้วค่ะ
เออ เออ
คนชื่อเดชนี้ก็คือเป็น
ก็เอามาใส่เฮือนเฮาจะเต็มที่ทั้งป้าทั้งเท่าสิเฮ็ดลาบกินกันกับบักเก่าๆบักเดชนั่นล่ะ
ค่ะ
เออ
งวดที่ผ่านมาก็ตาเดชพาไปฆ่าวัว
มันก็ พาไปขางัวเอางัวมาเต็มไว้นี่
แล้วก็พายายไปซื้อเลข
<laughs> ชื่อเลข
ซื้อเลขสี่ห้ากับห้าแปดเนาะและเลขก็ออกสี่ห้า
เออ เออ
งวดนี้คนชื่อเดชพายายไปเกี่ยวข้าวพอไปเกี่ยวข้าวที่ที่ทุ่งนาก็จะไปเจอปลาคอน
ไปเจอป้าขอน
ก็พากันจับปลาใส่กระสอบได้เยอะมากเลยแล้วก็ได้ปลาชะโดด้วย
เออ เออ
ตัวใหญ่แล้วก็พากันไปเก็บเทาหลายๆท่านรู้จักเทาเนาะที่อยู่ในน้ำอ่ะ
เออ เออ
มาว่าจะมาลาบเทากินกันด้วยก็คนทั้งเทาและปลามาที่บ้านของคุณยายมาตรงนี้
เออ
แล้วในฝันคนชื่อเดชก็บอกว่ายายรู้ไหมว่าปลาเนี่ยมันอายุเท่าไหร่แล้วยายก็บอกไม่รู้หรอกมันอยู่ในน้ำกูจะไปรู้เหรอ
เออ <laughs>
<laughs> และเขาก็เลยบอกว่ามันอายุสิบห้าปีแล้วคนชื่อเดชบอกเนาะคุณยายบัดเถียงว่า
เออ เออ
ไม่ใช่มันห้าสิบสามปี ค่ะก็คือพูดกันในความฝันเนาะ
แม่นเว้าในผัน
ค่ะ ห้าสามนี่เป็นเลขของคุณยายหนึ่งห้าเป็นเลขของคนชื่อเดช
เออ
สรุปแล้วก็มีเลขสองคู่
สองคู่เท่านั้นล่ะ
ค่ะแล้วคุณยายยายพอจะรู้จักอายุคนชื่อเดชไหมคะ
บ่ยายบ่ฮู้
อืม
แต่เพิ่นมากินมาอยากอยู่กับหลานล่ะก็บอกว่าเพิ่นแล่นรถดินในกันยายก็บ่ได้ฮู้ถามอายุเพิ่น
อืม ก็ไม่รู้จักอายุเขา
เออ
ค่ะ
ยายบ่ฮู้
ยายว่าเขาน่าจะอายุเท่าไหร่
ฮะ
ประมาณ
อายุเยอะหรือยังคะ
ประมาณห้าสิบกว่านี่ล่ะ
อ๋อห้าสิบกว่าแต่เราก็ไม่รู้แน่ชัดเนาะเราก็ยังไม่กล้า
เออ เออบ่ฮู้แน่ชัดแต่ประมาณว่ามันห้าสิบกว่าล่ะ
เดี๋ยวถ้าคุณยายไปเจอคุณยายถามมาด้วยนะ
มันว่าซุมื้อล่ะมาเฮือนบักว่อนเพราะว่ามันแล่นรถดินในกันยายเพิ่นบ่ได้ถามอายุมันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายถามไว้เดี๋ยวโค้งสุดท้ายหนูมาเอาหนูจะได้บอก
เออเออนั่นล่ะ
เอฟ ซี เนาะ
แม่น
ค่ะเพราะว่าฝันเห็นเขาแล้วเขาก็พายายจับปลาด้วย
เออ
อาจจะเกี่ยวกับอายุของคุณยายก็ได้
เออ
สรุปแล้วคุณยายก็ไม่ได้ตีเลขเพิ่มเนาะ
บ่เอาแค่นี้ก่อน
ค่ะ ก็คือนี่เป็นเลขต่องวด
ยายสิอธิษฐานมื้อแลงนี่
อืม
อธิษฐานบอก อธิษฐานเพิ่นเบิ่ง คือยายนี่ยายบอกแล้วว่ายายบ่ฮู้แปลคันบอกตัวเลขก็คือบอกยายเลยยายบ่ฮู้แปล
อ๋อยายบอกว่า ไม่ไม่ไม่ให้ซับซ้อน
เออบ่ให้ซับซ้อน
ให้ฝันเกี่ยวกับเลขเลยค่ะ
บ่ให้แปล คันสิบอกยายคันสิโผดผายายคือบอกให้ตัวเลขเลยยายว่าจังซี่
ยายกลัวแปลผิด
เออ
ค่ะ
ก็นั่นล่ะ
อันนี้ก็คนชื่อเดชบอกหนึ่งห้า
เออก็ยายก็เลยฮ้องว่ามันห้าสามน่ะ
ยายก็เลยบอกกลับไปว่าห้าสามแปลว่ามีเลขหนึ่งห้ากับห้าสามในต่องวดนี้เนาะเป็นเลขความฝันต่องวดของคุณยายหนุ่มถ้าท่านไหนสนใจก็แคปหน้าจอเก็บไว้เพื่อนำไปเสี่ยงโชค
เออ เออ เออ
ห้าสามนี่เป็นเลข
ค่ะ
ทะเบียนรถเราด้วย
รถของคำแก้วเนาะงวดที่ผ่านมาออกสามเจ็ดแล้วเหลือสามห้าห้าสามยังไม่ออก อาจจะมางวดนี้หรือเปล่า
ก็รู้ละ
คำแก้วนี่ค่าใจกะเลขหาสามคือโดนออกแท้
แต่เมื่อกี้มันออกสามเจ็ดทะเบียนรถเรา
ค่ะเดี๋ยว
อันสามตัวมันหนึ่งเจ็ดสามมันบ่ มันหนึ่งนี่นะ
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
บ่แม่เออหนึ่งสี่ห้าบ่
ค่ะหนึ่งสี่ห้า
อีหยังคือจังหวะโอ้เลขล่างบ่เจ็ด
เลขล่าง
สามเจ็ด
สาม ก็สามเจ็ด
ค่ะ
เออเออเออ
เลขล่างสามเจ็ดเลขบนหนึ่งสี่ห้า
เออ
คุณยายก็ไม่ค่อยได้ซื้อเลขเนาะฝันอย่างเดียว
เออ ฝันอย่างเดียว
<laughs> ไม่ไม่ไม่ถนัดซื้อเลขเนาะ
บ่บ่
ค่ะนี่ค่ะเก็บหน้าจอเก็บไว้เลขต่องวดเนาะ
อืม
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวรอดูเปรียบเทียบเลขโค้งสุดท้ายของคุณยายอีกเนาะ
แมนอยู่กันว่าเขาคงคงแรกกับคงสุดท้าย
ค่ะแล้วคุณยายตากคงตากข้าวเรียบร้อยหรือยังคะ
เรียบร้อยเก็บใส่เหล้าใส่หยังแม่บ่ได้เอาไว้หลายดอกนางปีนี้เอาไว้ห้าสิบสอบ
อ๋อยายเอาไว้ไปเอาไปขายแล้ว
เออเขามันได้สามอุ่มไปขายให้ค่าเกี่ยวแน่ใส่หนีนั่นนี่แน่
อืมก็เอาไว้กิน
ค่าปุ๋ยค่าหยังไว้ใส่ซอยในครอบครัวละ
ค่ะ
ขย้อนที่มีเงินบำรุงนั่นนี่โอ้ยขสันยาตายบ่เหลือ
อืมค่ะ
เออ
ก็คุณยายก็เก่งมากเนาะทำนาได้ข้าว
เก่งอยู่
ค่ะหนูยังไม่รู้จักเลย
<laughs>
<laughs> ค่ะแล้วก็วันนี้คุณยายก็ให้ข้าวใหม่ไปกินด้วยค่ะก็ขอบคุณคุณยายมากๆค่ะ
จ้าจะให้เจริญรุ่งเรืองให้หัง
คุณยายให้ข้าวหอมมะลิใหม่ไปกินด้วย
ให้หังมีสีสุขให้เจริญรุ่งเรืองเด้อเฮ็ดงานการหยังไงราบรื่น
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะ
เด้อล่ะเอ้ย
ข้าวที่คุณ
แม่ก็เฒ่าแล้วแม่ก็อาศัยละเนาะ
ค่ะคุณยายให้ข้าวไปเม็ดข้าวสวยมากเลยเป็นข้าวหอมมะลิเนาะค่ะเป็นข้าวใหม่หุงกินก็น่าจะอร่อยเนาะ
แมน จ้า
ค่ะวันนั้นก็พ่อวุฒิก็ให้ไปกระสอบหนึ่งเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็ขอบพระคุณมากๆเนาะค่ะ
เออว่าเป็นหยังดอก
ก็คือคำแก้วกับเขยอีสานใต้น่ะเอาจริงๆไม่มีที่นา
เออ เออ
ก็ไม่ได้ทำนาก็ซื้อข้าวเขากินเอาเหมือนกัน
ก็สินน้ำใจเนาะหล่ะเนาะจักสิว่าจังได
ค่ะขอบพระคุณคุณยายมากๆค่ะ
เออ
ค่ะ ก็คลิปนี้ก็คุณยายฝากอะไรถึง เอฟ ซี ที่ติดตามยายหน่อยไหมคะ
ฮะ
ฝากอะไรถึง เอฟ ซี ไหมถึงคนดู
เออฝากถึง เอฟ ซีก็ให้ร่ำให้รวยให้เจริญรุ่งเรืองให้อยู่ดีมีแห้งให้เจริญมีงานการให้ก้าวหน้าให้รวยๆเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เออทำงานหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองให้ด้วยดี
ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเนาะ
อืมสุขดีมีความสุข
ขอบพระคุณมากๆที่มาติดตามรับชมคลิปของช่องเขยอีสานใต้ก็ขอให้อยู่เป็นกำลังใจกันอย่างนี้ตลอดไปเนาะ
แมน
ค่ะสำหรับคลิปนี้คำแก้วและคุณยายหนุ่มก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่เฒ่าแล้วแม่ก็อยู่ตามพื้นพระจันลานาง
<laughs>